กล้วยญวน แม้ชื่อจะเรียกว่ากล้วยญวนแต่ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นคำเรียกในไทยที่เพี้ยนมาจากญวนเท่ากับเวียดนาม จึงเชื่อว่ามีต้นกำเนิด หรือถูกนำเข้าจากเวียดนามในอดีต เข้ามาไทย ช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นกลาง จากการค้าขายกับชาวญวนชาวเตยบางท้องถิ่นอีสาน–เหนือ เชื่อว่าเป็นกล้วยพื้นเมืองจากเวียดนาม ที่ทนแล้งดี มักพบปลูกในครัวเรือนมากกว่าเชิงการค้า เพราะให้ผลไม่เยอะเท่ากล้วยน้ำว้า ปัจจุบันนับว่าเป็นกล้วยเก่า แก่ และค่อนข้างหายาก ลักษณะเด่นของกล้วยญวน ผลออกเป็นหวีเล็ก แต่ลูกใหญ่ปลายแหลม เปลือกหนาสีเหลืองอ่อน มีจุดประสีน้ำตาล ผลสุกเนื้อแน่นหอมมันไม่เละง่าย กาบกล้วยมักเป็นสีน้ำตาลอมเทาเหมือนในภาพ เครือไม่ใหญ่ แต่ลูกอวบแน่น ภาพที่คุณส่งมา ตรงทุกจุดกับกล้วยญวนแท้ ประโยชน์ของกล้วยญวน 1. ด้านอาหาร เหมาะต้มกล้วย กล้วยเชื่อม กวนทำขนม เนื้อแข็ง แน่น ไม่เละ ทำอาหารได้ดี สุกกินสดได้ รสหวานหอมมัน 2. สมุนไพรพื้นบ้าน ผลดิบช่วยฝาดแก้ท้องเสีย รากหยวก ใช้แก้อาการร้อนใน ใบใช้ห่อขนมได้กลิ่นหอมกว่าใบกล้วยน้ำว้า 3. เศรษฐกิจ เป็นกล้วยหายาก ราคาขายสูงกว่าทั่วไป นิยมปลูกเป็นไม้มงคล เพราะเชื่อว่าให้โชคลาภ การขยายพันธุ์ เหมือนกล้วยทั่วไป แยกหน่อ ดีที่สุด แยกเหง้า เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ บางแหล่งทำเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ ปลูกง่ายโตไวทนแล้งกว่ากล้วยน้ำว้า ลักษณะเฉพาะของกล้วยญวนแท้ มีเมล็ดสีดำเล็กๆ กระจายทั่วผล เนื้อแน่น ไม่เละ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติหวานมัน บวกฝาดอ่อนๆ เพราะมีแทนนินเล็กน้อย เวลาเคี้ยวจะรู้สึกกรุบกรุบจากเมล็ด เปลือกค่อนข้างหนา นักเรียน เหมาะสำหรับการต้ม กล้วยญวนโบราณ รสชาติที่พบได้จริง หอมแนวกลิ่นดอกไม้สมุนไพรอ่อนๆ หวานมัน แบบเนื้อแน่น ฝาดปลายลิ้นเล็กน้อย ไม่ใช่กล้วยเสีย แต่เป็นลักษณะประจำพันธุ์ นี่เป็นสาเหตุที่หลายบ้านนิยมใช้ทำ กล้วยต้ม กล้วยเชื่อม กล้วยบวชชี กล้วยปิ้ง กล้วยกวน เมื่อผ่านความร้อน ความฝาดจะหายไป คงเหลือแต่ความหวานมันหอม ทำไมกล้วยญวนมีเมล็ด เพราะเป็นพันธุ์เก่าแก่ที่ยังไม่ถูกคัดเลือกพันธุ์ให้ไร้เมล็ด เมล็ดไม่ได้มีพิษ กินได้ตามปกติ เมล็ดช่วยให้เนื้อแน่น และกลิ่นเฉพาะตัว วิธีต้มกล้วยญวนให้อร่อยที่สุด สูตรโบราณ ส่วนผสม กล้วยญวนดิบ หรือห่าม เกลือนักเรียน ช้อนชา น้ำสะอาด ใบตองกาบกล้วย ถ้ามี ขั้นตอนต้มให้อร่อย หอมหวานไม่ดำ 1. ล้างกล้วยทั้งเปลือกให้สะอาด ล้างยางออกให้หมด เพื่อไม่ให้ขม 2. ตัดหัวท้ายเล็กน้อย ช่วยให้ความร้อนเข้าเนื้อเร็ว และสุกสม่ำเสมอ 3. ใส่ใบตองรองก้นหม้อ ถ้ามี ทำให้กล้วยมีกลิ่นหอมแบบโบราณ 4. ต้มด้วยไฟกลางบวกใส่เกลือเล็กน้อย เกลือช่วยดึงความหวานจากเนื้อกล้วยออกมา 5. ต้ม 25-40 นาที ขึ้นกับความแก่ของผล ถ้าดิบใช้นานหน่อย ถ้าห่ามสุกไว และหวานหอมที่สุด 6. เช็คความสุก ใช้ส้อมจิ้ม ต้องรู้สึกนุ่มแต่นิ่มไม่เละ 7. ปิดไฟแล้ว แช่กล้วยในน้ำร้อนเดิมอีก 10 นาที ช่วยให้เนื้อหวานขึ้น และหอมกลมกล่อม เคล็ดลับให้หวานมันพิเศษ อย่าใช้ไฟแรง เนื้อจะด้านแข็ง ไม่หวาน ถ้าต้มกับกล้วยห่าม หอมหวานดีที่สุด ใส่น้ำมะนาว 5-6 หยดในหม้อ ช่วยกันไม่ให้กล้วยดำ ถ้าต้องการกลิ่นหอมเพิ่ม ใส่ใบเตยเล็กน้อย